ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดอนมดแดง เสนอ สรุปผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการ ตำแหน่งบรรณารักษ์ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบการประเมินครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในโอกาสนี้ขอต้อนรับคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นาง Krittana Somphon ตำแหน่งบรรณารักษ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อายุ สี่สิบสี่ ปี ภูมิลำเนา เป็นคนอำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษา ปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต จากสถาบันราชภัฏอุบลราชธานี สาขาวิชา บรรณรักษศาสตร์และสารนิเทศศาสตร์ เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เริ่มบรรจุพนักงานราชการ ตำแหน่งบรรณารักษ์ เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การประเมินด้านผลสัมฤทธิ์ของงาน งานในหน้าที่ งานที่ได้รับมอบหมาย งานหลักที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง งานบริหารงานห้องสมุด สอง งานการศึกษาตามอัธยาศัย สาม งานพัสดุ สี่ งานอื่นๆตามภารกิจการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง คุณภาพของการจัดทำแผน ปฏิทินการปฏิบัติงาน ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนมดแดง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบห้า หมู่ สิบสอง ตำบลเหล่าแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนมดแดง ใช้โปรแกรมบริหารงานห้องสมุด ภายใต้ระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ แอล อาร์ แอล เอส ในการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เช่น การลงทะเบียนหนังสือ การรับสมัครสมาชิก รวมไปถึงการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ข่าวสารห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนมดแดง บรรณารักษ์ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนมดแดง เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และยุทธศาสตร์ของสำนักงานกศนจังหวัดอุบลราชธานี ตัวชี้วัดที่สอง ความสำเร็จของการปฏิบัติงาน ในปัจจุบัน ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนมดแดง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ โดยบรรณารักษ์ได้จัดทำสื่อส่งเสริมการอ่าน และการทำแบบทดสอบออนไลน์ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ห้องสมุด และ เฟซบุ๊ก กศนอำเภอดอนมดแดง เพื่อให้ผู้รับบริการเข้าใช้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนมดแดงได้มากขึ้น การดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน ในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอดอนมดแดง มีบ้านหนังสือชุมชนจำนวน แปด แห่ง เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับประชาชน โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในชุมชน ห่างไกลจากตัวอำเภอ เพื่อสร้างโอกาสให้กับประชาชนเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ที่ใกล้บ้าน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับภาคีเครือข่าย มุ่งเน้นการจัดกิจกรรมให้ผู้รับบริการเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย กิจกรรมส่งความรู้สร้างความสุขด้วยการอ่าน เป็นการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับเด็กเล็ก โดยการหมุนเวียนสื่อสำหรับเด็ก ซึ่งได้รับการสนับสนุนสื่อจากธนาคารหนังสือจังหวัดอุบลราชธานี ตัวชี้วัดที่สาม การปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมประชุมวางแผนการจัดกิจกรรมโครงการของกศน.อำเภอดอนมดแดง ตามคำสั่งแต่งตั้งที่ได้รับมอบหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อมิให้เกิดความเสียหายกับทางราชการ ซึ่งปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจ เต็มเวลา เต็มความสามารถ และเสียสละ ทุ่มเทในการปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการ ตามที่ได้รับมอบหมาย และจัดกิจกรรมดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย อุทิศตน เวลา และความเสียสละ เพื่อส่วนรวม ทำให้ผลการปฏิบัติงานสำเร็จตามเป้าหมายทุกประการ ข้าพเจ้ายังได้รับผิดชอบให้ปฏิบัติงานพัสดุของกศน.อำเภอดอนมดแดง ทำเรื่องจัดซื้อจัดจ้าง เบิกจ่ายพัสดุ ตามงบประมาณที่ได้รับจัดสรร ปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามระเบียบงานพัสดุ ตัวชี้วัดที่สี่ คุณภาพของผลงาน ในการดำเนินกิจกรรมทุกกิจกรรม ข้าพเจ้าได้ประเมินความพึงพอใจของกิจกรรมทุกกิจกรรม โดยการสุ่มเก็บแบบประเมินจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้ง แปด กิจกรรม จำนวน หกร้อยห้าสิบหก คน มีระดับความพึงพอใจในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความรวดเร็วและตรงต่อเวลา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนของงาน ดำเนินงานไปตามแผนปฏิบัติงาน ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ตามกำหนดเวลา โดยข้าพเจ้าได้นำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อให้มีความถูกต้อง สะดวก รวดเร็ว และให้บริการด้วยความกระตือรือร้น มีความกระฉับกระเฉง ยิ้มแย้มแจ่มใส เต็มใจบริการ การดูแลบำรุงรักษาวัสดุอุปกรณ์ ครุภัณฑ์ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ สามารถนำวัสดุกลับมารีไซเคิล เพื่อให้เกิดความประหยัดและคุ้มค่า ก่อนปิดห้องสมุด ข้าพเจ้าจะเช็คความเรียบร้อยทุกครั้ง ตัวชี้วัดที่ ห้า ความสำเร็จของสรุปผลการปฏิบัติงาน และเสนอแนวทางการปรับปรุง และพัฒนาผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลรายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรมเป็นรูปเล่มเอกสาร และเผยแพร่รายงานบนช่องทางออนไลน์ เสนอต่อผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้าได้รับการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อเป็นการประเมินผลการดำเนินงานกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน พร้อมทั้งนำเสนอผลการดำเนินงานต่อที่ประชุมอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาพัฒนาการปฏิบัติงานต่อไป ผลการปฏิบัติงานที่ดี ชื่อผลงาน กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนมดแดง จัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการอ่านสร้างอาชีพ เช่น การทำกิฟต์จากเศษผ้าเป็นต้น ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถนำไปลดรายจ่ายในครัวเรือน และสามารถต่อยอดนำไปทำเป็นอาชีพเสริมได้ สอง กิจกรรมส่งความรู้สร้างความสุขด้วยการอ่าน ซึ่งเป็นการปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน ผ่านหนังสือการ์ตูนและนิทานที่สอดแทรกความรู้เพื่อกระตุ้นให้เด็กเกิดความชอบและรักการอ่าน สาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรูปแบบออนไลน์ โดยผู้รับบริการสามารถศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ทุกที่ทุกเวลา ตามความพร้อมของตนเอง และสามารถทำแบบทดสอบออนไลน์ เพื่อรับเกียรติบัตรเป็นการสร้างความภูมิใจในการอ่าน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูง ขอบคุณค่ะ